เมย ฉันให้แก3,000แกทำยังไงก็ได้นะ ให้ไอ้ผู้ชายคนนั้นกลับไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ เขาก็ออกจะดูดีนะ
ดูดีเหรอ ลูกคุณหนูอย่างฉันเนี่ยนะ ถ้าต้อง ลดตัวลงไปคบกับกรรมกรก่อสร้างแบบนั้นอ่ะฉันไม่เอาหรอกนะแค่คิดก็ขยะแขยงแล้ว จะทำไม่ทำเนี่ย
ทำสิ งั้นเดี๋ยวฉันจัดการให้นะ
หรือว่า ถ้าแกอยากได้อ่ะก็เอาไปเลยนะฉันยกให้ ขนลุกอ่ะ ฉันว่าพวกแกสองคนก็ดูแล้วก็เหมาะสมกันดีนะ คนจนเหมือนกันอ่ะ
อ่า
เจ้านายคะตึกใหม่ที่จะให้ซื้อจ่ายเงินเลยไหมคะ
เบิกจ่ายได้เลยนะ ฉันไปตรวจสอบโครงการมาเรียบร้อยแล้ว
ได้ค่ะเดี๋ยวดิฉันทำเรื่องให้ค่ะ
คุณแน็กหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ฉันชื่อมะเหมี่ยวนะคะ เออคุณมีเงินสัก200,000ให้ฉันยืมไหมคะ พอดีว่าแม่ของฉันป่วยอ่ะต้องใช้เงินด่วน
มีครับ งั้นเดี๋ยวผมโอนให้นะ
เงินตั้ง200,000เลยนะคะ คุณไม่ถามฉันสักคำเลยเหรอว่าเอาไป
ไม่ต้องถามหรอกครับ สำหรับผมแล้วเนี่ย ผมคิดว่าชีวิตคนสำคัญที่สุดครับ
แต่ มะเหมี่ยวเนี่ยชอบกินหรูอยู่แพงนะคะ เสื้อผ้าก็ต้องหลักพันช้อปปิ้งทีนึงเนี่ยก็หลายหมื่นนะ
เรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอกครับ สบายๆ ผมจ่ายไหว
แล้ว ที่ดินล่ะคะ คุณมีประมาณกี่ไร่คะ200-300-400ไร่ไหมคะ
ที่ดิน300-400ไร่ผมคงไม่มีหรอกครับ แต่ถ้าเกิดว่า800ไร่เนี่ย ผมพอจะมีอยู่ครับ
นี่คุณรวยจริงๆปะเนี่ย หรือว่าแค่ขี้โม้คะ
ผมรวยจริงๆครับ
ค่ากาแฟ70 บาทครับ
ครับผมสแกนจ่ายนะครับ เงินไม่พออะ สงสัยว่าเลขาผมจะเอาบัญชีผมไปซื้อตึก หมดแล้วอะครับ งั้นผมจ่ายเป็นเงินสดนะครับ
โอ๊ย เดี๋ยวฉันจ่ายให้ค่ะ70ใช่ไหมคะ เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ งั้นเดี๋ยวผมโอนคืนให้นะครับถ้าเกิดว่า
ไม่ต้องหรอกค่ะ แล้วก็เลิกแสดงละครนะคะไม่ต้องมาอวดรวยต่อหน้าฉัน
เดี๋ยวครับ จะไปไหนอ๋อ
ไปกินข้าวค่ะ อาหารร้านเนี้ยแพงมาก ไปกินที่อื่นไป ถูกแล้วก็อร่อยกว่า
ผมไม่เคยกินอาหารที่มันอร่อยแล้วก็อิ่มขนาดนี้มาก่อนเลยอะ และที่สำคัญ ผมจ่ายเงินแค่100เดียวเองอะ
คุณคะ ถ้าคุณอยากมีเพื่อนทานข้าวเนี่ยก็มาหาฉันที่ร้านอากงอาม่านะคะฉันทำงานอยู่ที่นั่น
ได้ครับผมไปแน่นอน
งั้นฉันกลับก่อนนะคะต้องไปทำงานต่อ
ครับ บ๊ายบายครับ เฮ้ยคุณ ขอโทษครับ
กลับแล้วนะคะ
เดินดีๆนะครับ คนอะไรน่ารักจังเลยวะ ลืมขอเลขบัญชีไว้นี่หว่า แม่เขาไม่สบายนี่ คุณครับ
แกเอาเงินมาคืนฉันทำไมเนี่ย
คุณแม่เขาเป็นคนดีอ่ะ อีกอย่างชีวิตเขาก็ลำบากด้วยอ่ะ ฉันไม่อยากหลอกเขาอีกแล้วอ่ะ
เนี่ย แกจะเป็นคนดีให้ใครดู ฉันได้ยินนะว่าแกขอยืมเงินไอ้นั่นน่ะตั้ง200,000 บาท แกกะว่าถ้ามันรวยอ่ะ มันจะให้แกยืมสิ เอาอะไรคิดเนี่ย
ไม่ใช่
ถ้าเกิดว่าเป็นคุณเมยเนี่ยเท่าไหร่ผมก็ยอมจ่ายครับ
นี่แกเสนอหน้ากลับมาทำไม อย่าบอกนะว่าชอบเมยจริงอ่ะ ฉันจะบอกให้นะว่าจริงๆแล้วคู่นัดเดทของแกคือฉันที่เป็นเจ้าของร้านนี้ ไม่ใช่เมยที่เป็นแค่เด็กเสิร์ฟอ่ะ แต่ก็เอาเหอะ ไม่ต้องเกรงใจฉันหรอกอยากจะทำอะไรก็ทำเลย เพราะว่ายังไงคนกระจอก ก็ต้องคู่กับคนกระจอกอยู่แล้วนี่
มะเหมี่ยว ถึงเธอจะไม่ชอบคนไหนยังไงอะ เธอก็ไม่มีสิทธิ์จะไปดูถูกเขาหรอกนะ
นี่แกจะไปปกป้องมันทำไม อย่าบอกนะว่าแกก็ชอบมันเหมือนกันอะ ผีเน่ากับโลงผุอะ เหมาะสมกันจริงๆ
นี่มะเหมี่ยว ฉันกับคุณแน็กเนี่ย จะเป็นอะไรยังไงกันอะมันก็ไม่สำคัญหรอก คุณค่าของคนอะนะ ไม่ได้อยู่ที่เงินในกระเป๋า แต่อยู่ที่ จิตใจ นิสัย แล้วก็กมลสันดานต่างหาก
นี่แกกล้าด่าฉันเลยเหรอ แค่ไอ้ผู้ชายคนเดียวเนี่ยจนก็จน แกกล้าด่าเพื่อนเลยเหรอ
แกเคยเห็นฉันเป็นเพื่อนด้วยเหรอ ฮะ ทุกวันเนี้ย แกเห็นฉันเป็นแค่ ขี้ข้าเป็นคนใช้ของแกแค่นั้นแหละ
รู้อย่างนี้ก็ดี แกก็ไม่ต้องกลับมาทำงานร้านฉันอีกนะฉันไล่แกออก
ไม่ต้องไล่อ่ะ ฉันก็จะออกอยู่แล้ว ฉันไม่อยากทำงานกับเธออีกแล้วมะเหมี่ยว ไปกันเถอะค่ะคุณแนท คุณแนทคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะที่หลอกว่าชื่อมะเหมี่ยวอ่ะ ที่จริงแล้วฉันชื่อ
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณเมย
คุณ รู้จักฉันได้ยังไงคะ
คุณเมยณภัทรมนถุงทองอายุ30ปี ทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านอากงอาม่ามา3ปีถูกต้องไหมครับ
นี่ ทำไมคุณรู้ละเอียดขนาดนั้นคะ
ก็ ก่อนที่ผมจะจีบใครเนี่ย ผมก็ต้องสืบประวัติมาก่อน
นี่ คุณคงไม่ฟ้องฉันหรอกนะคะที่ฉันโกหกคุณน่ะ ฉันโดนไล่ออกจากงานมาเมื่อกี้ฉันไม่มีเงินจ่ายให้คุณหรอกนะ
ไม่หรอกครับ เลขาแชมป์ ช่วยไปซื้อร้านกาแฟร้านอากงอาม่าให้ผมหน่อยนะ ผมจะเอาเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนผมอะ ครับ
คุณแน็กครับ นี่เป็นหนังสือกรรมสิทธิ์การซื้อที่ดินที่คุณแน็กบอกให้คุณแชมป์ซื้อเมื่อเช้าครับ ส่วนที่ดินร้านกาแฟเนี่ยคุณแน็กไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไงก็ได้แน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่อยู่ในที่800ไร่ของคุณแน็กด้วยครับ
ที่พวกแกพูดเนี่ย หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าร้านกาแฟที่นี่ คุณแน็กได้ซื้อเรียบร้อยแล้วไงครับ
คุณแน็กคะ มะเหมี่ยวต้องขอโทษด้วยนะคะมะเหมี่ยวเข้าใจผิดอะว่าคุณแน็กเป็นแค่คนงานก่อสร้างอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ วันนี้ผมแค่เข้าไปตรวจไซต์งานก่อสร้างอะผมก็เลยแต่งตัวแบบนี้
โอ้ย
อีกอย่างผมก็ชอบแต่งตัวสบายๆครับ
คุณแน็กคะ ในเมื่อมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเนี่ยงั้น เราสองคนกลับมาเริ่มต้นใหม่กันนะคะคุณแน็ก
ต้องขอโทษด้วยนะครับคุณมะเหมี่ยว ผมมีคนที่ผมชอบอยู่แล้วอะครับ
อะไรกันคะคุณแน็กแต่มะเหมี่ยวเป็นคู่นัดดูตัวของคุณแน็ก ที่ผู้ใหญ่แนะนำให้นะคะดูยังไงเราสองคนก็เหมาะสมกันที่สุดอะผู้บริหารระดับคุณแน็ก จะไปคู่ควรอะไร กับอีแค่เด็กเสิร์ฟนี่คะ ดูยังไงก็ไม่เหมาะสมกันนะคะคุณแน็ก
คุณเมยครับ ผมว่าคุณเมยอย่าเก็บเอาขยะที่ออกจากปากคนอื่นมาใส่ใจเลยนะครับ โดยเฉพาะขยะที่ออกมาจากปากคนที่ไม่รู้จักเราดีพอ เราไปกันเถอะครับ
คุณแน็กคะคุณแน็กให้อภัยมะเหมี่ยวได้ไหมคะเรามาเริ่มต้นใหม่มะเหมี่ยวเหมาะสมกับคุณแน็กมากกว่าอีนี่อะค่ะ
พอเถอะครับ คุณมะเหมี่ยวครับ ผมว่านะครับ ความเหมาะสม มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะเท่านั้นหรอกนะครับ ผมคิดว่าคนที่มีจิตใจอยู่ในระดับเดียวกัน เหมาะสมที่จะเป็นคู่กันมากกว่า คุณมะเหมี่ยวว่าถูกต้องไหมครับ ไปกันนะครับ
<laughs>